ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผม RUN ZEEDZAD ก็ห่างหายกันมานานเพราะว่า ผมไม่สบายด้วย แล้วก็ไม่อยากทำด้วยนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร วันนี้ทำแล้ว เริ่มเกมเร็วจังเลย มาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร ได้เป็นคนอีกแล้ว ทำไมเราอยู่ตรงไปแล้วยิงปืนผมยิงปืน เดี๋ยวนะ ไป เขียวเข้มลงท่อ สิ เขียวเข้มลงท่อ T R E E N เอ้ย T R E N ตีน T R E E N ตีน V A A V A N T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  หมดเลย <coughs> เย่ <coughs> น่าจะคนเดียวนะ ไปแล้ววู้ฮู้ เย่ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค เขาบอกว่ามันจะมีด่านใหม่เข้ามานะ วันที่สิบธันวาด่านใหม่จะเข้ามานะ เดี๋ยวผมเอารูปให้ดู นี่นะ รูปด่านใหม่ โอเค เดี๋ยวเรารอคนกันเลยดีกว่า let's go เอ้า เริ่มเกมแล้วเหรอ เอาผมได้เป็นซะด้วย โอเค ไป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  แกล้ง โอเค เดี๋ยวเราจะแกล้งทำคือเอ๊ะเอ๊ะ กดทำไมเอ่ย มีห้าคน W H A T A A Y เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ I have คืออะไร คืออะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเวลาจะหมด อือหือมีคนโหวตผมสองคน ผมไม่สบายนะเนี่ย หายไปนานเพราะไม่สบายนี่แหละ โหครูดาวโคตรนาน ไหนว่าเขาบอกเขามีอะไรก็ไม่รู้ กูดาวนานมากเลยทุกคน โอ้กดทำไมเนี่ย โอ้โห ผมชื่อวู เขาจะโหวตอะไรกัน ทำไมใครสองคนนี้เนี่ยมันโหวตผมจังเลย สองคนนี้เขาโหวตผม โอ้ย ปุ่มก็กดจังเลยเนาะ โอ้ย โอ้ย จะแกล้งก็แกล้งนะ นี่ปิดคาเฟ่ ใครจะไปกดปุ่มกดไม่ได้ละประตูล็อกเออ ผมล็อกเอง โอเค ได้คิวละคนหนึ่ง ไม่มีใครใช่ไหม เจ็ด สามห้าสามสี่ สาม หนึ่งยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ยี่สิบเก้า แปดเจ็ดหก ห้า สี่ พูดคำหยาบขอโทษ เย้ ชนะแล้ว ไปเริ่ม โอเค โอเค สองคนรอคนเหมือนเดิม ตานี้ตาสุดท้ายนะ สี่คน โอ้โห หกคน อันนี้หัวหน้าห้องนะ สีดำ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร เป็นคน เฮ้ย ผมมีสแกน ใครจะมาดูใช้สแกนมั่ง ไม่มีใครมาดูผมสแกนเลย C A N D โอเคนะ ผมบอกเขาไปว่าผมมีสแกน แป๊บหนึ่งนะ
อันนี้เอาไว้ลูกเดียวเอาออกสองลูก ไหนอะแล้วมันแล้วมันไปไหนอะ
ทำอะไร
ลบ
แป๊บหนึ่ง ทำไม่เป็น
ก็ทำไมมันไม่ลบอะ
ไม่รู้อะ
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคนะ เขาบอกว่าสีแดงเป็น แต่สีแดงไม่ได้เป็น อืม ผมมีสแกนนะไม่มีใครสนใจเลยเหรอ โอเค สีฟ้าดูผมสแกน เห็นไหมเนี่ยว่าสแกนเนี่ย โอ้ ไอ้บ้า โอเค ไป แอดมินผมมีรูดบัตร มีรูดบัตร โอเค ครั้ง ครั้งที่สองได้ ไม่มีใครดูเลย ว่าผมมีสแกน
ลบแล้วลบ ลบในนี้ลบแล้ว
อืม โอเค สีเขียว กล้องมีทั้งหมดสี่ตัว ใช่ อืม
ในนี้ไม่ลบอ่ะในตัวเลขไม่ลบ
อืม สีฟ้า ไปที่ห้อง โอ้โห เห็นชัดเจน คนเดิมเลยเหรอ อุ้ยผิด Green B A N T เวน เย้ ชนะแล้ว เอ้ย โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด กระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย